สวัสดียามเช้าวันพักผ่อนครับวันอาทิตย์ครับ ตื่นเช้ามา ก็ไปกันต่อครับชีวิตนักสู้ ชีวิตคนทำมาหากิน นะครับชีวิตคนเลี้ยงช้างนะครับ ไปกันต่อครับไปกันต่อตื่นเช้ามาก็ โยนหญ้าช้างนะครับ สับปะรดครับ พายราเชนครับวันนี้ พระจันทร์ออกป่า พระราเชนเข้ามาครับ พญางาอุ้มบาทของพวกเรานะครับ กินนี่ดีวะลูกอ่ะ ก็เมื่อวานก็ ไปส่ง ปลาแตงหนึ่งครับที่ สุราษฎร์ธานีท่าฉางครับ นะครับ น้ำยาอุดมสมบูรณ์ครับให้กับน้องบ่าวครับ น้องบ่าวหรือผู้ใหญ่บ่าวครับไม่แน่นอนไม่แน่ใจนะครับ ทีมงานนะครับ ทั่วสาธิตครับ changhai Thailand ครับ นะครับ น้ำยาอุดมสมบูรณ์ครับนะครับการอนุรักษ์อนุรักษ์ช้างนะครับ ไม่จำเป็นต้อง เอามากระจุกแล้วก็ แสดงความเป็นเจ้าของนะครับ การอนุรักษ์นะครับ ที่ถูกต้องหรือไม่ถูกต้องก็ ความคิดของพวกเราอีกแง่มุมหนึ่งก็คือกระจายกันเลี้ยงครับนะครับกระจายกันเลี้ยงครับ กระจายหาแหล่งน้ำแหล่งหญ้านะครับที่ อุดมสมบูรณ์นะครับ อำเภอหนึ่งมีอยู่เชือกหนึ่งสองเชือกเนี่ยมันพอเพียงพอต่อการเลี้ยงดูนะครับนะครับเรื่องน้ำเรื่องหญ้านะครับ ไม่ต้องซื้ออาหารครับช้างภาคใต้ครับ นี่คือความอุดมสมบูรณ์นะครับของพวกเราครับ นะครับ แต่ก็ ความคิดของเรานะครับเราคิดว่าถูกต้องแล้วก็ช้างมีความสุขนะครับ แต่กลุ่มคนนะครับที่ไม่เห็นด้วยก็มีอยู่นะครับมีอยู่นะครับบอกว่าช้างภาคใต้ทรมานครับนะครับ คุณมาถ่ายชีวิตไปสิครับนะครับ ก็บอกอยู่แล้วว่าพลายเป๊ปซี่หนึ่งเชือกแล้วก็ พลายสมรักแล้วก็พลายติ๊กชิโร่นะครับ ก็ไม่เห็นมีใครมาเลยครับมีแต่เก่งแต่ปากนะครับเก่งแต่ปาก ออกตัวดิบดีนะครับ ออกตัวดิบดีว่าช่วยเหลือช้างที่ทำงานไม่ได้แต่ก็เงียบครับนะครับ เอาไปก็เป็นเพื่อเป็นไปเป็นเครื่องมือในการทำมาหากิน ที่ ไม่สะอาดของพวกมันนะครับ ออกตัวมาไม่รู้อะไรกันแน่ครับผมดูแล้วว่านะครับคืออาชีพหลักก็คือใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นครับ <laughs> ใส่ร้ายป้ายสีคนอื่นนะครับใครอย่าได้พูดอย่าได้ ขัดคอขัดขวางนะครับกลายเป็นว่า ดึงเขามาครับเล่นหมดครับนะครับไม่ว่าคนเฒ่าคนแก่อะไรยังไงครับนะครับว่าเด็กลูกเล็กเด็กแรงนะครับว่าจะในคอมเมนต์นะครับ ของพวกเขานะครับของคนกลุ่มนั้นนะครับ คอมเมนต์ไปถามก็ด่าเขานะครับ นะครับต้องชมว่าหล่อว่างามตลอดนะครับว่าใช่อย่างเงี้ยครับนะครับต้องฝืนความเป็นจริงครับถึงจะถึงจะเป็นที่ยอมรับของของกลุ่มคน <laughs> ผู้ดีเหล่านั้นนะครับโอ้โหผมนี่ยอมเลยครับยอมครับบอกตรงว่ายอมนะครับ เราไม่ชนะหรอกครับกับคำพูดครับคนเหล่านี้ครับแถไปเรื่อยครับ บางวันออกมาว่า ครอบครัวผมจนนะครับสังเกตดูครับสังเกตดูคลิปนะครับจนย้อนไป บางวันออกมาครอบครัวผมจนร้องห่มร้องไห้บ้างนะครับอ้อนวอนบ้างนะครับแต่บางวันนะครับออกมาก็ โอ้โหธุรกิจนะครับหลายอย่างนะครับหลายอย่าง ต่อปีก็นะครับที่พูดจะออกตัวว่าต่อปีครับ รายได้เป็นหลักร้อยล้านนะครับ แล้วบริษัทโน้นบริษัทนี้มีหลายบริษัทนะครับแล้วรวบรวมกันนะครับคุณไม่รวยล้นฟ้าครับนะครับ แต่ นะครับในทางกลับกันนะครับ จะซื้อช้างนะครับ ก็รับบริจาคไถ่ชีวิตช้างนะครับ หาพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี ไปไถ่ชีวิตช้างนะครับ อาหารช้างก็ร่วมกันนะครับให้ทุกคนร่วมกันเลี้ยงนะครับร่วมกันบริจาคนะครับ นะครับ เช่าวัตถุมงคลนะครับ อ้าวแล้วมันแบบไหนครับถ้าผมมีเงินเป็นร้อยล้านนะครับต่อปีนะครับเงินเข้าเป็นร้อยล้านนะครับ ผมจะ โอ้โหนะครับลองคิดดูครับนะครับนะครับความตอแหลหรือไม่ตอแหลนะครับนะครับ นะครับผมบอกแล้วว่าอย่าคล้อยตามทุกอย่างไปนะครับนะครับ แล้วก็ใส่ร้ายเจ้าหน้าที่ใส่ร้ายคนอื่นก็มุกเดิมครับนะครับ นะครับ แล้วตบท้ายด้วย ก่อนเข้านอนก็ ขายของนะครับบูชานะครับใกล้หมดเรื่อยๆแล้วครับหมดเรื่อยๆไม่รู้ว่ายังมีอยู่ครบหรือเปล่าแต่เทคนิคการขายครับ คนโน้นเอาไปคนนี้เอาไปเหลือห้าชิ้นสุดท้ายแล้วสองชิ้นสุดท้ายแล้วโอ้ไอ้ผู้ชมก็คิดว่ามันขลังจริงมันดีจริงนะครับนะครับ ก็เลยโดนเป็นเหยื่อไปนะครับนะครับ นะครับของปลอมของแท้ก็ไม่รู้ครับแต่ที่ดูดูในทุกสไตล์พวกเราก็คือ น่าจะเป็นของเก๊มากกว่านะครับนะครับ สนุกครับสนุกนะครับละครเรื่องนี้สนุกมากนะครับเดี๋ยวเอาคนนู้นไปด่าบ้างเอาคนนู้นไปแซวบ้างนะครับแล้วก็ เปิดอะไรครับเปิดนักหนาครับเก่งนะครับกับเรื่องเอกสารนะครับแล้วก็เอาบางขั้นบางตอนไปอ่านอ่านไม่จบอะครับนะครับ นะครับ ไม่ต้องเปิดครับเขาท้าอยู่นะครับแน่จริงครับเปิดคลิปให้เปิดคลิปให้ตลอดรอดฟังอย่าไม่ต้องตัดตอนนะครับไม่ต้องตัดตอนนะครับ ไม่ต้องตัดตอนครับตัดตอนใครก็ทำได้ใส่ร้ายได้ครับนะครับเปิดได้ตลอดครับนะครับ ไม่กล้าครับกล้าสาบานไหมครับไม่กล้าครับนี่แต่พูดเอาตัวดีอยู่งั้นวันๆนะครับนะครับ นะครับ เรียบร้อยดีครับนะครับเชื่อผมเลยครับเรียบร้อยดีทุกสิ่งทุกอย่างแน่นอนนะครับนะครับ นะครับ เที่ยวกินสบายนะครับนะครับ มีรถขับนะครับนั่งรถเมล์ พยายามทำบอกว่านั่งรถเมล์ <laughs> ทุย อิจฉาคนอื่นครับนะครับเห็นพวกเราไปเที่ยวหัวเราะยิ้มได้นะครับมันหน้าแดงหน้าดำตายอยู่แล้วครับนะครับ ยังแก้ปัญหาไปวันโกกไปวันๆนะครับแถไปวันๆนะครับ เห็นผมขับรถบงรถเบนซ์เอาไปพูดไปแซวมันอิจฉาแหละครับนะครับอิจฉาอิจฉาความเจริญรุ่งเรืองของคนอื่นนะครับนะครับคนจำพวกนี้ครับนะครับ นะครับ กำมารอครับนะครับ ใครกำมารอกันแน่ครับอยากจะถามสิครับใครกำมารอกันแน่ครับนะครับ ตอแหลแถไปวันๆนะครับนั่นกำมารอไหมครับเขาเรียกครับนะครับ นะครับ มาแล้วครับ ทางเอเชียครับ เต็มเลยครับ เดี๋ยวกระสอบเดินได้นะครับ เดี๋ยวเชือกนะครับ อิ่มครับราเชนนอนดูการนอนครับเมื่อคืนนอนนะครับ นะครับ โอ้ยมีอะไรมากมายครับสรุปแล้วก็คือไม่มีวันจบครับกับคนที่ไม่ยอมรับความจริงนะครับนะครับ ไม่มีวันจบหรอกครับนะครับข้อแถผมยอมนะครับตรงนี้ผมยอมแพ้นะครับเรื่องเรื่องการแถเรื่องการแก้ตัวนะครับนะครับ ครับ คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวครับสุภาษิตนี้ใช้ได้เลยนะครับกับกลุ่ม กับกลุ่ม คนพวกนี้นะครับจำพวกนี้นะครับ คนดีชอบแก้ไขคนจันไรชอบแก้ตัวครับนะครับ แก้ต่างทุกวันนะครับนะครับ แก้ต่างทุกวันนะครับนะครับ เพื่อต้องเพื่อเพื่อที่จะได้ไปต่อนะครับนะครับ นะครับ ไม่จนมุมครับทางด้านทางด้านคำพูดนะครับนะครับไม่ไม่จนมุมแล้วนะครับ นะครับ เขาไม่รู้สึกบ้างเหรอครับหัวจิตหัวใจเขานะครับที่ที่สร้าง ความ ไม่ดีไว้นะครับนะครับให้กับสังคมนะครับเขาไม่รู้สึกแน่นอนครับคนเหล่านี้นะครับไม่มีไม่มีความรู้สึกที่ว่าเออ ว่าจะรู้สึกผิดนะครับ ทำยังไงก็ได้ครับที่จะให้ไปต่อนะครับนะครับ ก็จะด่าอยู่มุกเดิมๆนะครับนะครับดึงเจ้าหน้าที่มาด่านะครับ นะครับ ดึงคนที่ เอ่อ ขัดขวางนะครับขัดขวางหรือติเตียนนะครับดึงมาทุกวันครับไม่รู้จักที่ต่ำที่สูงนะครับพูดไปแล้วก็ไม่ฟังหรอกครับนะครับคนเหล่านี้ครับนะครับ นะครับ หัวแข็งครับเขาเรียกว่าดื้อตายนะครับดื้อตายนะครับ ดื้อตาย ก็ได้ได้ได้สมใจอยากนะครับนะครับ นะครับ ได้สมใจอยากแล้วครับ นะครับ อันนี้บอกนะครับของดีนะครับ ไปอยู่บนป่าบนดอยนะครับก็ ต้องเดินนะครับออกมานะครับแต่นี่อยู่ในกลางใจเมืองแท้ๆนะครับนะครับ ก็พยายามดึงให้คนโน้นไปตรวจคนนี้ไปตรวจนะครับนะครับ ไปดูให้เห็นนะครับเพื่ออะไรครับนะครับ เพื่อเอามาลงโลกโซเชียลกระแสข่าวแล้วก็มาโกหกเขาว่าคนนี้ไปตรวจแล้วนะคนสำคัญไปตรวจแล้วนะแค่ไปยืนถ่ายรูปนะครับหรือไปแอบถ่ายรูปเขามานะครับนะครับแค่นั้นนะคนเขารู้ทันเขาถึงไม่อยากเข้าใกล้นะครับนะครับ คนที่รู้ทันเขาไม่อยากเข้าใกล้นะครับคนแก่คนเฒ่านะครับ อย่างตานะครับก็ติดต่อเหมือนกันครับให้ตาไปนะครับ นะครับ มาดูหน่อยอย่างโน้นอย่างนี้ครับแต่สุดท้ายก็ ตาบอกว่าแกไม่ยุ่งครับแกไม่ไปนะครับขี้เกียจไปเข้าใกล้นะครับเดี๋ยวเอาเอาแกไปออกสื่อนะครับว่าใช่อย่างนี้แกแกก็ไปบอกว่าเป็นเรื่องอีกเดี๋ยวยุ่งอีกนะครับนะครับ นะครับ มันไม่ใช่เรื่องง่ายครับนะครับ นะครับ เล็บตั้งสิบแปดเล็บนะครับ ขาวหมดทุกเล็บนะครับมันไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับนะครับ นะครับ แล้วก็ช้างเคยอยู่กับเรามาก่อนครับทำไมเราจะไม่รู้ครับนะครับนะครับ จะโกหก ใครนะครับ โกหกคนที่ไม่รู้กันได้แล้วครับนะครับแต่โกหกคนที่รู้ไม่เกี่ยวกับนิสัยช้างนะครับนะครับช้างเล่นกลนะครับช้าง เอ้ย เหนื่อยนะครับนะครับช้างเขวี้ยงเอาขี้มาเขวี้ยงเล่นนะครับ เราพยายามถ่ายให้คนอื่นเห็นนะครับพยายามถ่าย ว่าช้างอ่ะ โกรธแล้วนะครับไม่มีใครเอาอยู่แล้วแต่จริงๆครับโชว์โง่มาให้คนอื่นเห็นแล้วครับนะครับ ก็ไม่ต้องไปตรวจเลยครับนะครับเห็นเห็นตรงนั้นมาก็คือไม่ต้องไปตรวจแล้วก็คือช้างมงคลเขาก็ไม่จับขี้เขวี้ยงครับไม่เล่นของสกปรกนะครับ นะครับ ไม่ต้องไปตรวจเลยครับนะครับ เอาคลิปนั้นแหละครับนะครับมา มาโชว์มายืนยันว่านะครับเนี่ยช้างเนี่ย <laughs> ถ้าช้างมงคลจริงมันไม่เข้ากับเจ้าหน้าที่ครับนะครับก็เลยไม่ต้องไปตรวจเสียเวลาเลยครับนะครับ มันก็โชว์โง่ตรงนั้นแหละโชว์โง่ของแท้นะครับแล้วก็เนี่ยคำพูดของผมเหล่านี้ครับพอพูดไปนะครับก็เอาไปทำการบ้านแล้วก็เอามาเลียนแบบผมกันนะครับผมก็ผมก็ โอ้โหน่าตลกจริงๆครับนะครับตลกมากครับไม่มีไม่มีความคิดเป็นของตัวเองแล้วเหรอนะครับที่ว่าดูช่องโน้นช่องนี้แล้วก็เอาไปรวบรวมปฏิติประต่อแล้วก็ พยายามแบบอืมเอาความคิดของคนอื่นของของของคนอื่นไปพูดแล้วก็ทำให้ตัวเองดูดีอะครับนะครับไม่มีความคิดของตัวเองแล้วเหรอ อืม อยากจะถามหน่อยครับถามทุกคนนะครับว่าคุณไม่มีความคิดของตัวเองแล้วเหรอที่ อ่าจับคำพูดช่องโน้นจับคำพูดช่องนี้นะครับแล้วก็ไปปฏิปต่อในช่องเพื่อให้ตัวเองดูดีและสุดท้ายก็จบด้วยการขายของนะครับนะนักธุรกิจร้อยล้านพันล้านนะครับ นะครับแต่ปีนี้เออ ปิดยอดนี่คือได้เป็นร้อยล้านนะครับแต่นะครับ ขายของรับบริจาค นะครับเรียอะไรเงินไถ่ชีวิตช้างแต่ละเชือกแต่คุยไม่ดีเขาจะช่วยเหลือจะฟ้านซื้อช้างนะครับ คนโน้นคนนี้ให้หมดนะครับแต่สุดท้ายก็คือนะครับจะซื้อจะซื้อช้างเชือกไหนนะครับ นะครับก็เริ่มเอามาออกสื่อแล้วครับนะครับออกสื่อนะครับเพื่อ มาโกหกนะครับพูดตรงว่าโกหกเลยครับนะครับนะครับ มาโกหกครับมาใส่ร้ายคนโน้นคนนี้คนนี้แล้วเพื่อสร้างความไม่ออกใจเพื่อ ไถ่ชีวิตพูดง่ายหาเงินจากกระเป๋าคนอื่นไปซื้อช้างเถอะว่างั้นเถอะนะครับนะครับ นะครับ อ๋อแล้วเรื่องพลายสิงหนนะครับพลายสิงหนนะครับ เอฟ ซี ของช้างให้นะครับถามมาเยอะมากครับถามผมนะครับ ว่าเป็นไงอะไรยังไงครับ ผมอยากบอกว่านะครับ ผมจะไม่ ไป ยุ่งเกี่ยวตรงนั้นนะครับ ผมจะไม่ยุ่งเกี่ยวตรงนั้นนะครับ นะครับ เพราะว่านะครับ น้องเจ้าของนะครับ เขาไม่ได้มาให้ร้ายนะครับ โจมตีผมนะครับ ใน ในทางผิดผิดถูกถูกนะครับออกสื่อนะครับนะครับ ผมบอกตรงว่าผมให้เกียรติเจ้าของช้างผมให้เกียรติควานช้างทุกคนนะครับที่ ไม่ทำตัวเละเทะนะครับอย่าง คนบางคนนะครับ เที่ยวให้ร้ายเขาไปทั่วนะครับสาเหตุเนี่ยครับที่ผมออกมาปกป้องออกมาแสดง ตัวตนนะครับมาชี้แจงตัวเองนะครับมาชี้แจง changhai channel นะครับแต่สำหรับคนอื่นนะครับ พลายสิงหนพลายอ้นนะครับ ไอ้อ้นนะครับ นะครับน้องมันนะครับอย่างน้อยคือมันก็ไม่เคยไปป่าประกาศว่าคนนู้นดีคนนี้ไม่ดีไม่เคยใส่ร้ายใครออกสื่อนะครับถ้าไปด่าใครออกสื่อเปล่าเปล่าเปล่าเออพอได้ว่ากันครับนะครับแต่นี่น้องเขา ไม่ได้มาออกสื่อออกข่าวไม่ได้มาด่าเรานะครับไม่มาให้ร้ายเรานะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับทุกคนต้องแยกแยะนะครับ นะครับแต่ถ้าอยากรู้นะครับนะครับ ก็ไปถามนะครับหมู่บ้านใกล้ๆนะครับชาวช้างก็ใกล้เขารู้กันหมดว่าว่าช้างเป็นยังไงนะครับ เสิร์ฟถามกันเองนะครับแต่ถามว่าผมรู้ไหมผมก็รู้ครับแต่ผมไม่พูดนะครับนะครับ ผมไม่ใช่ ออกมาแล้วก็มาด่าคนโน้นคนนี้นะครับนะครับเป็นว่าเล่นนะครับ ผมให้เกียรติเขานะครับผมไม่เอา คนใหญ่คนโตนะครับมาเล่นนะครับนะครับมาแซวเล่นเป็นเด็กอย่างเงี้ยครับนะครับ ทุกคนลอง พิจารณาพิจารณาดูนะครับว่า นะครับ ว่ามันเหมาะสมควรหรือไม่นะครับนะครับ แล้วเขาบอกว่าพวกเขาเป็น มารยาทดีนะครับไม่พูดคำหยาบนะครับแต่จิตใจอ่ะมันซามยิ่งกว่าคนที่พูดคำหยาบนะครับพูดตรงๆซะอีกนะครับนะครับ นะครับ อะไรนะไปเที่ยวพูดว่าที่จริงนามสกุลไม่ใช่นามสกุลนี้นะครับกับเจ้า กับพนักงานเจ้าหน้าที่มหาดไทยนะครับ พอทำไปทำมานะครับเขา search เข้าไปดูนะครับต่อหน้าเลยนะครับนะครับว่าที่จริงไม่ใช่นามสกุลนี้นะครับ อีกกุลอีกอีกนามสกุลหนึ่งนะครับของของมันนะครับ พยายามจะแบบยกว่าให้มีเอ่อเชื้อสายให้เชื้อสายผู้ดีนะครับ เชื้อสายในวังนะครับ แต่พอเขาดูนะครับเขาไม่พูดนะครับ เขาไม่พูดนะครับเขาเขา search ดูนะเขาก็ถามว่าชื่ออะไรนะนามสกุลอะไรนะนะครับพอ search ดูนะครับ ไม่มีข้อมูลที่ที่เอ่อโชว์ขึ้นมาอย่างที่มันพูดนะครับ เชื่อไหมครับนะครับคนเฒ่านะครับ คนใหญ่คนโตนะครับ ท่านนะครับ เขาไปพูดกันว่านะครับ ไอ้บ้านี่มันตอแหลนี่หว่าคบไม่ได้นะครับนะครับนี่คือนี่คือชัดเจนนะครับผู้ใหญ่ผู้หลักผู้ใหญ่เขามองอยู่แล้วเขาเขาเขาอ่านคนเห็นแล้วนะครับว่ามันว่ามันเป็นยังไงนะครับคือชัดเจนนะครับที่มันแสดงให้คนอื่นเห็นนะครับนะครับ และพยายามจะไปต่อมันไปไม่ได้จริงครับเขาพยายามจะดันจะช่วยครับผู้ใหญ่ครับแต่ถ้าช่วยไปแล้วนะครับ เขาเดือดร้อนเขาคอหลุดจากบ่าของไม่จริงครับเขาออกจากราชการก็ออกหลุดจากตำแหน่งเนี่ยครับนะครับ มันซวยนะครับนะครับ ทุกคนก็ต้องปกป้องตัวเองด้วยครับนะครับไม่ใช่ว่าคนนู้นไม่ได้ช่วยไปหมดนะครับครับโอเคครับเช้านี้ครับ ฝนจะมาแล้วครับ ฝนตกฝนตก แดดออกนะครับไม่ว่า ฝนฟ้าจะเป็นยังไงครับที่นี่นะครับ เครื่องจักรเดินทุกวันนะครับนะครับนักท่องเที่ยวมาหาทุกวันนะครับนะครับสร้างความดีนะครับสร้างความดีนะครับถึงไม่เห็นผลวันนี้นะครับแต่ก็เห็นผลในวันหน้าครับนะครับสิ่งที่เราสร้างมาครับมันจะเพิ่มพูนนะครับธุรกิจนะครับบารมีของเราเองนะครับนะครับ นะครับสร้างความดีช่วยเหลือสังคมนะครับนะครับและผมก็ ทำแบบนั้นอยู่ครับนะครับ เรื่องเหมือนเรื่องบางเรื่องนะครับอย่างเช่นเรื่องนี้นะครับผมทำเพื่อทุกคนนะครับนะครับผมไม่ได้ขัดขวางนะครับแต่ว่าทำในสิ่งที่ถูกต้องครับนะครับ นะครับ กับการโกหกหลอกลวงของคนนะครับของมารในสังคมไทยนะครับนะครับอย่าให้มันมีพื้นที่นะครับ ให้มันกลับตัวกลับใจให้ได้นะครับนะครับให้มันกลับตัวกลับใจให้ได้นะครับ นะครับเพื่อสังคมไทยนะครับจะได้นะครับรุ่งเรืองนะครับมากขึ้นนะครับแต่ว่าถ้ายังมีกลุ่มคนเหล่านี้อยู่นะครับเยอะขึ้นเยอะขึ้นทุกวันนะครับนะครับ ความเจริญรุ่งเรืองนะครับนะครับ นะครับ มันไม่มีนะครับมันเป็นตัวถ่วงอยู่นะครับนะครับพยายามเอาตัวถ่วงนั้นขึ้นขึ้นมานะครับขึ้นมาเป็นคนดีนะครับเป็นคนดีของสังคมให้ได้นะครับนะครับ นะครับโอเคนะครับนะครับ นะครับ เช้านี้ครับที่ปางช้างกำมะลานะครับนะครับ วันหยุดนะครับ กับอากาศที่ ครึ้มๆนิดหน่อยนะครับนะครับดูฝั่งโน้นภูเขาครับนะครับ ภูเขารอบสาธิตนะครับ ฝั่งนี้ก็เป็นทะเลนะครับ อ่าวเมืองกำมะลานะครับ พาราเชนครับ ครับ โอเคครับสวัสดีครับ
Changhai Channel.